สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Lancer นะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี Auto ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าวางมาเองอยู่แล้วนะลูกค้าได้ไปเซ็ตเทอร์โบนะครับ แต่ว่ายังไม่สำเร็จนะครับ ก็เป็นการย้ายค่ายนะก็คือเอาเทอร์โบเอาทุกอย่างเอาอินเตอร์มาให้ทาง udomwun เราสานฝันจนสำเร็จนะ เป็นสเต็ปเครื่องเดิมเซ็ตเทอร์โบนะครับ วางตำแหน่ง แอร์ โฟร์ สเต็ปอุดมวัน มีการวายสายให้กล่องเดิมทำงานค่อนข้างที่จะครบสมบูรณ์นะครับ ก็คันนี้ทำให้สองสเต็ปมีทั้ง stand นะครับ stand ก็คือแบบความแรงเต็มที่ แล้วก็เป็นสเต็ปแบบ piggyback คือกล่องเดิมนะครับ ขับใช้งานนะเอาไว้แบบประหยัดน้ำมันนะเราดูงานดีกว่าฮะเป็นไงฮะ งานเวสเกตเทอร์โบนี่ลูกค้านำมาเองหมดนะครับ เป็นเทอร์โบแท้ เอช เค เอส นะครับ regulator ของ udomwun Racing แล้วก็มีระบบปั๊มติ๊กนะครับ เป็นการเซตเทอร์โบเดิมกล่องเดิมนะ ไปดูกันดีกว่าว่าคันนี้ใส่กล่องอะไรมา อ่า นี่นะครับเป็นกล่อง อี ซี ยู Shop นะครับ เป็นกล่อง Octane Max โฟร์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา run ดูแรงม้าให้ดูว่า คันนี้เครื่องเดิมได้กี่แรงม้าป้าย อ่าหลังจากที่เราได้จูนเสร็จกันแล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า torque หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ อันนี้ต้องไปคูณ หนึ่งจุดสามห้า ก็ประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ นะ torque เนอะก็ กล่อง stand สเต็ปนี้ เหนียวเหนียวทนทนแรงๆนะครับ ถ้าใครอยากเซ็ตเทอร์โบนะครับ สเต็ปเครื่องไม่แกะนะครับผมเครื่องเดิมกล่องเดิมนะครับ แล้วก็หรือจะกล่อง stand ก็ได้ก็ติดต่อที่ udomwun Racing ได้เลยนะครับ จบจบแรงๆทุกคันนะครับ โย